ถัดไปนะคะของบทบทแรกก็คือเรื่องอพันธะโคเวเลนต์นะพันธะโคเวเลนต์เนี่ยเป็นพันธะภายในโมเลกุลเช่นเดียวกันเนาะพันธะภายในโมเลกุลเช่นเดียวกับพันธะไอออนิกนะ แต่ลักษณะของการเกิดพันธะเนี่ยจะต่างกันนะคะก็จากข้อความที่ครูเขียนก็คือเป็นแรงยึดเหนี่ยวเกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนักศึกษาดูคำว่าเกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะเกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันใช่ไหมคะอ่าอ่าแล้วทำให้มีสมบัติเหมือนแก๊สเฉื่อยก็คือเป็นไปตามกฎออกเตตนะคะเป็นไปตามกฎออกเตตมักเกิดกับอะตอมที่เป็นอโลหะกับอโลหะ ซึ่งถ้านักศึกษาตามตารางธาตุได้นะโลหะอยู่ทางซ้ายอโลหะอยู่ทางขวา เนาะเพราะฉะนั้นสารประกอบโคเวเลนต์มักจะเกิดกับอะตอมบริเวณนี้ นะคะเนาะเป็นอโลหะ ครูยกตัวอย่าง N ห้อยสอง N ห้อยสองเนี่ย เกิดจากอะตอมไนโตรเจนพอไปดูตารางธาตุไนโตรเจนอยู่หมู่ห้า เนาะไนโตรเจนอยู่บริเวณนี้นะคะหมู่ห้า แสดงว่ามีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้านะเท่ากับมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้า ครูก็เขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะสอไนโตรเจนมีเลขอะตอมเท่ากับ เจ็ด จัดเรียงอิเล็กตรอนทั้งสองตัวเจ็ดนะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็นสอง ห้าใช่ไหมคะตัวนี้ก็สอง ห้า ใช่ไหมอ่าแล้ว หลังจากนั้น เวลามันจัดเรียงอิเล็กตรอนถ้าเราเขียนเป็นชั้นๆตามรูปนี่ไนโตรเจนที่เป็นนิวเคลียสนะ อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง สองถูกไหมอ่าเนี่ยสองแล้วก็ชั้นนอกนี้ห้า สอง สาม สี่ ห้านะคะอ่าเช่นเดียวกันอันนี้ชั้นที่หนึ่งอ่า ชั้นที่สองมีห้า เนาะมีห้า เอาละ เสร็จแล้วเพื่ออพอมันเกิดเป็นพันธะโคเวเลนต์เนี่ยมันจะเอาเอาอิเล็กตรอนชั้นนอกหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันแล้วให้เป็นไปตามกฎออกเตตกฎออกเตตคือแปดนะคะแปด ไนโตรเจนชั้นนอกเป็นห้าเพราะฉะนั้นยังขาดอีกสามอิเล็กตรอนถึงจะเป็นไปตามกฎออกเตตนะคะขาดอีกสามเพื่อจะเป็นไปตามกฎออกเตตเนาะ มันมาจากไหนล่ะมันมาจากไหนก็อีกสามก็มาจากอะตอมด้านข้างอะตอมด้านข้างเอาอิเล็กตรอนมานี่นี่ตัวนี้ค่ะของไนโตรเจนอีกตัวหนึ่งเอาสามตัวทำให้ทำให้ตัวไนโตรเจนนะตัวไนโตรเจนมีอิเล็กตรอนชั้นนอกเดิมมีอยู่ห้าพอเอามาใช้ร่วมอีกสามกลายเป็นแปด อีกอะตอมหนึ่งเช่นเดียวกันแม้มันจะเป็นอะตอมไนโตรเจนเหมือนกันนะคะชั้นนอกมีสอง สาม สี่ ห้าเนาะห้าใช้ร่วมกับอีก หนึ่งอะตอมที่เอามา เกิดพันธะด้วยกันก็กลายเป็นแปดเราเรียกพันธะนี้ว่าพันธะโคเวเลนต์ก็คือตำแหน่งนี้ค่ะที่เอามาโคกัน เอามาจากไนโตรเจนสามเอามาจากไนโตรเจนอีกตัวหนึ่งสามพันธะนี้เลยกลายเป็นพันธะสามนะคะ ถามว่าแล้วพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามต่างกันยังไงพันธะเดี่ยวก็คือมี สองอิเล็กตรอนหรือพูดง่ายๆว่ามีหนึ่งคู่หนึ่งคู่นะคะ ถ้ามีสองคู่ สองคู่กลายเป็นพันธะคู่มีสามคู่แบบไนโตรเจนตะกี้ก็กลายเป็นพันธะสามนะคะกลายเป็นพันธะสามพันตกลงพันธะโคเวเลนต์คือใช้อิเล็กตรอนร่วมกันอิเล็กตรอนที่ใช้ก็ใช้จากอะตอมที่มาเกิดพันธะด้วยนะคะะอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง ซี เอช สี่ เพิ่ม นะคาร์บอนเป็นอะตอมกลางคาร์บอนอยู่หมู่สี่มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัวเนาะ คาร์บอนยังขาดอิเล็กตรอนอีกตั้งสี่เพื่อให้ครบแปด สี่ตัวนั้นมาจากไหนล่ะก็มาจากไฮโดรเจนเพราะมันมีไฮโดรเจนตั้งสี่ตัวไฮโดรเจนเอาอิเล็กตรอนที่เป็นกากบาทมาใส่ด้วยมาใช้ร่วมด้วยเนาะอ่า ครบละไฮโดรเจนสี่เห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ไฮโดรเจนแต่ละตัวเอาอิเล็กตรอนที่เป็นกากบาทมามาใช้ร่วมกับคาร์บอนทำให้ตัวคาร์บอนเองก็มีอิเล็กตรอนรอบนอกก็กลายเป็น แปดนะก็คือเป็นไปตามกฎออกเตตเราเรียกพันธะสีที่ครูไฮไลท์นี้แหละค่ะว่าพันธะโควาเลนต์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ